การเล่นชิงช้าช่วยอะไรได้บ้าง การเล่นชิงช้านะคะก็จะช่วยกระตุ้นระบบการทรงตัวการคงท่าค่ะ แล้วก็จะช่วยให้เรารักษาสมดุลในการคงท่าทางต่างๆได้นะคะ แล้วก็อย่างชิงช้าอันนี้นะคะ เราสามารถนั่งได้หลายท่าค่ะ ก็คือท่านั่งหรือว่านอนคว่ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะยืนเข่าหรือว่ายืนขึ้นเลยก็ได้ค่ะ เราสามารถเพิ่มกิจกรรมต่างๆ ในการเล่นชิงช้าได้ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะโยนลูกบอลใส่ตะกร้านะคะ โดยตะกร้าเราค่ะ จะมีสองทางก็คือข้างหน้าข้างหลัง อย่างนี้ แล้วก็จะช่วยให้เด็กฝึกการทรงตัวในท่าต่างๆได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเล่นชิงช้านะคะ ก็จะช่วยในการกระตุ้นการเปล่งเสียงค่ะ ในเด็กที่ไม่ค่อยพูดหรือว่ายังไม่พูดค่ะ แล้วก็ชิงช้ายังช่วยปรับระดับอารมณ์ในเด็กได้นะคะ
แล้วก็
ก็คือถ้าเราแกว่งช้าๆ ก็จะช่วยให้เด็กคลามลงได้หรือว่าให้เด็กอารมณ์เบาลงได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราแกว่งไวๆเลย ก็จะช่วยให้เด็กมีความตื่นเต้นตื่นตัวขึ้นนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะสามารถใช้ในการปรับระดับความตื่นตัวในเด็กก่อนเริ่มทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ